ช่วงนี้ ก็ คึกคักหน่อย นะคึกคักคึกครื้น แต่ด้วยความ คึกคักคึกครื้นในธรรมะนะพวกเรา สงบในความ อึกทึก ทำไมถึงบอกก็สงบในความอึกทึกมันคนเยอะมันก็ต้องธรรมดา แต่ว่าภายในของเราต้องมีความสงบ นะที่มันมีเสียงมีอะไรก็เพราะว่ามันเป็น ช่วงกิจกรรม พวกเราเวลาถ้าพวกเราสวดมนต์นะ มีสติหน่อยนะมีสติสัมปชัญญะหน่อยนะพวกเรามันไพเราะมากเลยนะเสียงกังวานมากๆเลย นะ เคยกราบเรียนครูบาอาจารย์ ว่า เอ้า คุยแข่งกันกับอาจารย์นั่นนะ เนี่ยก็ดูที่แต่มันเงียบมันได้ยินก็บอกแล้วไงพวกเรา เหมือนกันกับจิตของเราถ้ามันเงียบมันจะเห็นกิเลสถ้ามันสงัดนะก็เรียกว่าจิตวิเวก ถ้ากายวิเวกสงัดกาย คือมันเงียบกายน่ะนะภายนอกมันเงียบ จิตวิเวกคือสงัดจิตมันก็จะเห็นกิเลสไง แต่ที่ไม่เห็นกิเลสก็เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ใสเลย จิตไม่ได้ใสน้ำไม่ได้ใสอันเดียวกันนั่นแหละ เนี่ยน้ำมันขุ่น นะ จิตวิเวกอุปธิวิเวกจะเมื่อเห็นกิเลสแล้วมันก็ เมื่อเห็นศัตรูนะพวกเราเห็นศัตรู นายพรานเขา จ้องสัตว์เขา ดักสัตว์เขาเห็นมาเขายิงเลยนั่นแหละอย่างนั้นแหละ นายพรานเขายิงสัตว์นะเหมือนกันนั่นแหละสัตว์ก็คือกิเลส ถ้าเรามีสติมันก็จะเห็นกิเลสโผล่ขึ้นมาจะเห็นไง อันเดียวกันนั่นแหละ เคยถามครูบาอาจารย์ ว่าเอ๊ะทำไม วาจา ของพวกเราทำไมมันศักดิ์สิทธิ์ ทำไมวาจาครูบาอาจารย์มันศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรมันก็เป็นอย่างนั้น ท่านก็พูดดีนะ ท่านเสียแล้ว อ้าว ก็เราไม่ได้โกหกนี่ ท่านว่าอย่างนี้นะ เราอยู่ในศีลในธรรมเราไม่โกหก แล้ววาจาเราก็เจริญ พระพุทธมนต์ หรือไม่ก็ เจริญพุทธคุณธรรมคุณว่างั้น วาจาของเรามีแต่เรื่องของที่เป็นสิริมงคลหมด นะเวลาพูดอะไรมันก็เป็นมงคลมันก็เป็น มันศักดิ์สิทธิ์นะคือสำเร็จผลน่ะนะ ระวังนะอย่างนี้นะ ระวังรถจะเสียนะอย่างนี้นะบอกเขาน่ะนะโยมรถจะเสียนะไม่เสียแล้วครับอาจารย์รถดีๆอยู่โยมรถจะเสียนะ ถ้ารถเสียนะอาจารย์พระจะได้กินมาม่านะโยมไม่เสียแล้วครับทัก3 วัน กินมาม่าอย่างที่ว่าหมดเลยอย่างนี้นะ โยมซื้อรถซื้ออะไรให้ลูกเดี๋ยวลูกเขาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันก็จะเป็นตามนั้นอย่างนี้นะพวกเรา โยมจนกลัวอย่างนี้นะโยมจนกลัวว่าโอ้อาจารย์อย่าพูดอย่าพูดแต่คือพูดไม่ว่าพูดดีหรือพูดไม่ดีมันเป็นหมดเลยนะก็เลยไปถามครูบาอาจารย์ไง หลวงปู่เราเนี่ยหลวงปู่เทศนะพวกเรารู้ไหมท่านทำวัดจน90 ปีนะ ลุกเองไม่ได้ทำเองไม่ได้ อาตมากับอาจารย์สะอาดท่านเสียไปแล้วเนี่ย อาจารย์สะอาดก็หิ้วปีก รักแร้นะอาจารย์ก็หิ้วขา นั่งพับเพียบทำวัดนะพนมมือเรียบร้อยหลวงปู่นะ เราก็จุดธูปจุดเทียนให้ท่าน ธูป3 ดอกแต่เป็นธูปไร้ควันเทียนนี่2 เล่มแต่ว่าจุดวันละข้างพวกเราดูที่ความประหยัดของหลวงปู่นะ จัดวันละข้างจุดวันละข้างสวดมนต์ทำวัดเสร็จแล้วก็ เราก็ต้องอุ้มท่าน นอน นะ ก็สังเกตดูโอ้โหความสม่ำเสมอของหลวงปู่เนี่ยนะมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะพวกเรานะ นี่แหละที่ว่าสวดมนต์สวดพรเราตั้งใจสวด นะมันก็เป็นสิริมงคลอันนี้ที่บอกว่า สงบในความอึกทึกนะ ถึงมันจะเสียงดังขนาดไหนแต่เราก็สงบภายในใจของเราไง มันมีความมีเสียงหน่อยก็เฉพาะเป็นกิจกรรมไงที่เราจะต้องทำแต่ภายในของเราอย่าให้มันคลาดจากสติ ที่พูดให้ฟังเมื่อคืนเนี่ยสรุปแล้วง่ายๆก็คือจะฟังก็ดี จะศึกษาตำรับตำราก็ดีศึกษาตำรับตำราเนี่ยเหมือนฟังเทศน์พุทธเจ้าเลยนะพวกเรานะเหมือนฟังเทศน์พุทธเจ้าจริงๆเลย เพราะว่าเป็นคำสอนของพุทธเจ้า นะฟังเทศน์ฟังธรรมก็เหมือนกันทำไมไม่เกิดผลสักทีนะ ทำไมไม่เกิดผลหลวงปู่จะเทศน์ก็ช่างหรือใครก็เทศน์ก็ช่าง สิ่งเดียวนะพวกเราจับประเด็นเดียวก็คือสมาธิตัวเดียวนั่นแหละ ถ้ามีสมาธิมันก็จะไม่เป็นอย่างนี้มันไม่วุ่นวายอย่างนี้มันไม่ ทำอะไรที่มันไร้สาระไร้ประโยชน์งี้นะ อย่างเครื่องอยู่เครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่างๆมันไม่รกอย่างนี้มันไม่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้อยากจะพูดให้ฟังนะ คนงานอาจารย์เนี่ยเขาพูดนั่นนะ เขาบอกว่าไงรู้ไหมเอ๊ะทำไมไม่เอา เฉพาะผ้าติดตัวเขาว่างี้ผ้าติดชิงก็คือติดตัว อันที่หลับที่นอนมีผ้าไม่กี่ผืนนี่นะที่หลับที่นอนนิดหน่อยมันก็พอแล้วทำไมต้องไปเอาอะไร เยอะแยะมากมายอย่างนั้นญาติโยมเขาไม่มีเยอะถึงขนาดเหมือนไม่ขี้ไม่ขาวอย่างนี้นะ พระก็เหมือนกันนะ ถ้าเยอะแยะมากมายเนี่ยทำไม ไม่ทำให้มันแค่ผ้าติดตัวเขาว่าอย่างนี้นั่นนะ ผมงงเหมือนกันเนี่ยแล้วว่างั้นนะถ้าผมบวชเนี่ยผมจะไม่ให้มีหรอกมันก็ว่าอย่างนี้นั่นนะ อย่างนี้นะพวกเรานี่แหละก็เรียกว่าไม่มีสติสตังเลยไงระลึกไม่ได้ว่า โดยเฉพาะมีอายุเนี่ยนะอาจารย์พูดจริงๆเลยนะ พอมีอายุมากแล้วนี่เราจะเอาอะไรมีอะไรอีกมีอะไรติดขัดอีก เราจะเอาอะไรอย่างนี้เลยนะต้องถามนะนี่คือยังไม่สำนึกเลยนะว่าอายุก็มากแล้ว แข็งแรงก็ไม่แข็งแรง แต่ว่าอยากจะได้อยากจะได้อย่างนี้นะทำอะไรเพื่ออยากจะได้อย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่งามนะพวกเรานะ ไอ้สวดมนต์สวดพรเนี่ยยังไม่ต้องถือหนังสือหรอกมันท่องได้แล้วถ้าพวกเราจะต้องท่องจริงๆนะ ให้มันมีสมาธิบางทีมันยังไม่มีสมาธิ อารมณ์มันดึงไปก่อนอารมณ์มันดึงไปมากกว่าไม่มีสมาธิก็ไม่เอาเลย จับโทรศัพท์กับจับหนังสือนี่พวกเราจับอะไร ไม่จับหนังสือเนี่ยนะ ให้มันเกิดความพอใจรักใคร่เหมือนกับพอใจรักใคร่กับการดูโทรศัพท์เลย มันได้แล้ว เมื่อก่อนนี่มันไม่เขาไม่ได้เรียนหนังสือหรอกอ่านหนังสือไม่ได้ก็ยังท่องได้เลย ทำไมอ่ะ ฟังเขาเอาเองฟังเขาไงเหมือนโยมน้อยน่ะนะ ที่โยมน้อยเขาลากเสียงพวกเราไว้ช้าไปอยู่นั่นนะเขาไม่ได้อ่านหนังสือไม่ออกนั่นน่ะนะ เขาฟังเราเขายังได้เลย มันมีสมาธิ อันนี้แหละที่สรุปแล้วง่ายๆก็คือจะฟังจะศึกษาจะอะไรก็แล้วแต่ นะอย่างพูดอาจารย์พูดในฟังแล้ว ไม่เกิดผลเลยนะ ถ้ามีสมาธิไม่เกิดผลเรียนมากขนาดไหนก็ช่าง นะไม่เกิดผลไม่ทำอ่ะว่างั้นเธอมันทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีพลัง นะ